อาการวัยทองเนี่ยเราแบ่งเป็น2อย่างใหญ่ๆฮะ
ค่ะ
อาการทางกายอาการทางใจ
อืม
อาการทางกายเนี่ย ก็ที่เราพบบ่อยๆก็จะเป็นพวกร้อนวูบวาบ
อืม
นอนไม่ค่อยหลับ
ค่ะ
ผิวแห้งตาแห้งช่องคลอดแห้งริมฝีปากแห้ง
อืม
ปวดตามข้อเยอะแยะไปหมดมากมาย อาการทางใจก็จะเป็นเช่นหงุดหงิดง่ายใครพูดอะไรก็ไม่เข้าหู
อืม
ปี๊ดขึ้นง่าย มูดสวิงอยู่ดีๆร้องไห้
ค่ะ อืม
มีภาวะ depression ซึมเศร้าอย่างนี้เป็นต้น
ทีนี้กลับมาที่ผู้ชายกันบ้างค่ะคุณหมอคะที่ผู้ชายก็เป็น
ครับ
วัยทองได้ทีนี้อาการของผู้ชายแตกต่างจากอาการของผู้หญิงไหมคะ
ครับ ครับ ผู้ชายไม่ค่อยมีร้อนวูบวาบผู้ชายมักจะมีอาการเบื่อ
อ้อ เบื่ออะไรคะเบื่อเมียอ๋อ
เบื่อเบื่อเบื่อชีวิตเบื่อเบื่อแบบเบื่อเบื่อวันนี้เบื่อจังเลย
อ๋อ อ๋อนั่งแบบหมดแรงอืม
หมดเรี่ยวหมดแรงครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีอาการที่เห็นชัดๆนะก็คือนกเขาไม่ขันตอนเช้ามาไม่ค่อย
ค่ะ อ๋อ
แข็งตัวเต็มที่
อืม
ครับ